สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดียามเช้าครับ เป็นเช้าของวันที่สามหรือสี่จำไม่ได้ไม่ได้นับ เราอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม วันนี้เราก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมวิวที่ ตัว เมืองแม่ฮ่องสอนกันที่พระธาตุดอยกองมูนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆวัดกันนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบพระธาตุนะครับ พระธาตุนี้ก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันมาแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ แล้วก็ติด จุดท่องเที่ยว ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ครับผม พระธาตุมีสององค์นะครับ อันนี้จะเป็นองค์ใหญ่ อันนี้องค์เล็ก เดี๋ยวเราไปชมวิวกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิววัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่บนวัดนี้ก็สามารถชมวิวตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลยนะครับ มีจุดชมวิวประมาณสองจุดนะครับ ก็จะเห็นรันเวย์สนามบินด้วยนะครับ อ่างน้ำตรงนั้นก็เป็น วัดจองคำนะครับ ที่เราไปพักกันเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวชมกันอีกหนึ่งจุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปหา เหลี่ยมถ่ายรูปดีกว่า ก็เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมมาไหว้พระกันที่นี่นะครับ นี่ก็คืออันซีนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นป้ายนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มายืนถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็มีร้านกาแฟด้วยนะ ตรงนี้ห่างจากขุนยวมหกสิบเจ็ดแม่ละน้อยหนึ่งร้อยสิบสามเชียงใหม่สามร้อยห้าสิบสอง กาแฟชมเมือง นี่ครับมี ใครชอบแนวนี้ก็เชิญได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ กาแฟมานั่งกินได้นะครับ นั่งทานแล้วก็ชมวิวเมืองสวยๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปนะครับ เราก็จะ เดินทางกันต่อแล้วนะครับ